สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะลึกขายตรงกับดิฉันลักษมนทองมีมา และคุณพิษณุธีระสุนทรไทยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณลักษมนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของบางคนเนี่ยที่บอกว่า
ครับ
เอ๊ะ เป็นแม่ค้าก็สามารถทำธุรกิจขายตรงได้ หรือว่าแค่ขายของเก่งอัธยาศัยดีรู้จักคนเยอะยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม
แล้วก็สามารถเชื้อเชิญคนหลาย ๆ คนเนี่ยให้มาฟังเราเนี่ยได้ก็สามารถที่จะทำธุรกิจขายตรงเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันค่ะว่าคนที่เป็นแม่ค้ากับคนที่เป็นนักธุรกิจขายตรงเนี่ยมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงค่ะ
ครับ อืม ครับตรงนี้ก็เป็นโจทย์ที่ดีนะครับเพราะว่าคนที่ มักจะรู้สึกว่าอยากได้มาร่วมงานก็คือ
ค่ะ
อยากได้คนที่หนึ่งขายของเก่งนะครับเพราะจุดเป้าหมายของขายตรงก็คือขายสินค้านั่นเองนะครับแต่ว่าการที่คนที่เป็นแม่ค้านะครับสามารถที่เชื้อเชิญคนมาซื้อสินค้าได้เนี่ย แน่นอนนะครับมันก็จะต้องมาดูว่าเป็นสินค้าอะไรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางอย่างสินค้าเนี่ยมันทำความเข้าใจกับผู้ซื้อง่ายก็อาจจะใช้นะครับความเป็นแม่ค้าเอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้นะครับแต่ว่าในเรื่องของการทำขายตรงกับธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะมี ถามว่าแม่ค้าขายตลาดขายผักขายอะไรอยู่ในตลาดสดเนี่ยเป็นขายตรงไหมก็ขายตรงก็คือขายให้กับถึงมือสินค้ากองอยู่ข้างหน้าผู้บริโภคก็สามารถหยิบซื้อได้เลยนะครับก็เป็น direct sale อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่ากระบวนการในการขายเนี่ยมันจะมีกรรมวิธีต่างกันเนื่องจากว่าการสร้างเครือข่ายนะครับเราไม่ได้เน้นการขายแบบตัวต่อตัวนะครับหรือไปขายในลักษณะที่
ค่ะ
เอาสินค้ามากองแล้วก็ให้ลูกค้าเดินเข้ามา walk in เข้ามานะครับแต่ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจะขับเคลื่อนนะครับต้องสร้างองค์คาพยพขึ้นมาเป็นองค์กรเพื่อที่จะเดินไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นการตลาดมันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นการตลาดในเชิงสถิตินะครับเพราะฉะนั้นการที่หนึ่งคนนะครับ ใช้เวลาหนึ่งวันในการที่จะเข้าไปน็อกดอนะครับมันก็ได้อย่างมากก็สิบครัวเรือนนะครับหรือยิ่งอย่างเก่งก็สิบห้าครัวเรือนนะครับเราเข้าไปถึงตัวลูกค้าได้แต่ถ้าเรามีเครือข่ายนะครับไม่ต้องมากแง่สักยี่สิบคนนะครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะใช้เวลาเพียงหนึ่งวันล่นระยะเวลาการทำงานได้เป็นสิบเท่าตัวเช่นกันเพราะฉะนั้นตรงนี้หลักสถิตินะครับมันก็จะต้องมีบุคลากรมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะ ลดขั้นตอนนะครับหรือลดระยะเวลาในการทำงานให้กระชับรวดเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งคนขายกับอีกสองร้อยคนสามร้อยคนที่อยู่ใต้สายงานเรามาช่วยขายเนี่ยแน่นอนมันย่อมที่จะทำให้เกิดพลังมากกว่านะครับแต่ว่านั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเพราะในเชิงผลประโยชน์มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับคนที่ทำแม่ค้าก็อาจจะชอบในลักษณะที่ซื้อมาขายไปนะครับขายวันนั้นก็เช็คบิลกันวันนั้นก็คือคำนวณผลประโยชน์ก็จบเส้นเงินกำไรเข้ากระเป๋าก็กลับบ้านนอนนะครับแต่ขายตรงนี่มันยังมีอะไรที่ผูกพันกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าคนที่เริ่มเข้ามาสู่ขายตรงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าขึ้นหลังเสือเหมือนกันนะครับเราไปเชื้อเชิญคนเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับเราก็จะต้องเข้าไปดูแลเขาว่าทำยังไงถึงจะสร้างเขาให้เป็นคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายตรงขายตรงเป็นนะครับตรงนี้เดี๋ยวรายละเอียดก็คุณรัศมนลองรายงานให้คุณผู้ชมทราบแล้วกันว่าไอ้ความแตกต่างระหว่างการทำธุรกิจขายตรงกับแม่ค้าเนี่ยมันมีจุดที่เหมือนหรือไม่เหมือนกันอย่างไรนะครับ
ค่ะ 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 เดี๋ยวเรามาดูกันที่การทำธุรกิจขายตรง หรือว่าระบบเครือข่ายหลายชั้น เอ็ม แอล เอ็ม นั้นจะทำยังไงหรือว่าเป็นคนยังไงที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะจะต้องเป็นคนที่พูดเก่ง
อืม ครับ
แล้วก็มีวาทศิลป์ขายของเก่งชอบขายของรู้จักคนมากยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีค่ะแล้วก็มีเวลาว่างรวมทั้งขยันอดทน
อืม
แล้วก็ชอบที่จะหารายได้เสริมค่ะ แล้วก็คุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นคุณสมบัติของแม่ค้านั่นเอง ไม่ใช่คุณสมบัติของนักธุรกิจเครือข่ายค่ะ ถ้าเราลองทบทวนดูดีๆแล้วทั้งหมดนี้แม่ค้าเนี่ยต้องเป็นคนที่พูดเก่ง
อืม
แล้วก็มีวาทศิลป์ด้วยขายของเก่งชอบขายของรู้จักคนมากยิ้มแย้มแจ่มใสสดใส แล้วก็มีเวลาค้าขายของด้วยค่ะ รวมทั้งแม่ค้าเนี่ยต้องขยันแล้วก็อดทนต้องการหารายได้เพิ่มค่ะ ถ้าคนที่มีคุณสมบัติเหล่านี้นะคะทำธุรกิจขายตรง แต่ว่าไม่เรียนรู้ที่จะพัฒนาความคิดในการทำงานให้ถูกระบบหรือว่าแนวทางเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ค่ะ ถึงจะขายของมากได้ในระยะแรกก็ตาม แต่ว่าสำหรับนักธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ที่จะประสบความสำเร็จนั้นนะคะ จะต้องเป็นนักสร้างทีมในองค์กรเนี่ยให้เก่ง แล้วก็มีหลักการคิดในการทำงานก็คือแม่ทีมเนี่ยที่เข้าใจงานค่ะ หรือว่าโค้ชนั่นเอง เรียนรู้งานเพื่อเป็นโค้ชให้ลูกทีม ผู้ที่ขาดโค้ชเนี่ยจะหลงทางแล้วก็ล้มเหลวได้ค่ะผู้ชนะทุกคนเนี่ยล้วนมีโค้ชที่เข้าใจในงานค่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้นะคะไทเกอร์วูดที่เป็นนักกอล์ฟชาวอเมริกาเนี่ยได้รับการยกย่องให้อยู่ในระดับแชมป์มือหนึ่งของโลกค่ะ และโค้ชเหล่านั้นนะคะ ตีกอล์ฟสู้ไทเกอร์วูดเนี่ยไม่ได้เลย แต่ว่ามีหน้าที่คอยบอกจุดอ่อนของไทเกอร์วูดเท่านั้นค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยแก้ไขจุดอ่อน แล้วก็มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยมักที่จะลืมจุดอ่อนของตัวเอง
อืม
แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาบอกจุดอ่อนของเรา เพราะว่าจะดูแล้วเนี่ยเป็นการตำหนินั่นเองค่ะการทำธุรกิจขายตรงก็เช่นเดียวกันค่ะ
อืม
ถ้าเราเก่งในเรื่องของธุรกิจขายตรงได้จำเป็นที่จะต้องมีโค้ชหรือว่ากุนซือนั่นก็คือแม่ทีมที่เข้าใจงานนั่นเองค่ะ หรือว่าประสบความสำเร็จแล้วคอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาหลายๆ คนเนี่ยทำงานอื่นได้ดี แต่ว่ากลับมาล้มเหลวในเรื่องของอาการทำธุรกิจขายตรงค่ะ เพราะว่าไม่ยอมหากุนซือหรือว่า ขาดกุนซือนั่นเองค่ะทำงานหลงทางจนต้องตกหลุมพรางของแผนการตลาดย่ำเท้าอยู่กับที่หรือว่าถอยหลังจนเลิกทำธุรกิจไปค่ะ การเรียนรู้จากโค้ชหรือว่ากุนซือเนี่ยค่ะจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจธุรกิจนั้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นรู้มากค่ะ การรู้มากเนี่ยก็ยังทำให้ล้มเหลวได้อยู่ดีค่ะเพราะว่าถ้าหากลูกทีมหรือว่า
อืม
downline เนี่ยไม่รู้หรือว่าไม่เข้าใจในงาน เคล็ดลับที่จะส่งให้เราขยายสร้างทีมงานให้ยิ่งใหญ่ได้ก็คือ เราต้องเป็นโค้ชหรือว่ากุนซือเนี่ยให้กับลูกทีมที่เปิดใจแล้วก็ตั้งใจที่จะทำงานค่ะ คอยให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษา คอยให้แนวทางในการดำเนินธุรกิจขายตรง เพื่อให้ทีมงานเนี่ยนะคะหลบหลีกอุปสรรคยากๆในการทำงาน หรือว่าเมื่อมีอุปสรรคเนี่ยควรหาทางแก้ไขถึงจะดีที่สุดค่ะ แล้วก็ถ้าจะเสียหายเนี่ยก็ควรที่จะเสียหายให้น้อยที่สุดค่ะ
อืมครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับว่าทุกอย่างมันจะต้องไปควบคู่กันนะครับ
ค่ะ
<coughs> ส่วนที่เป็น คนที่อยู่เป็นที่เรียกว่า downline เนี่ยบางครั้งก็จะต้องยอมรับคำตำหนิติเตียนนะครับจากคนที่เขาเรียกว่าเป็น coaching นะครับหรือเป็นกุนซือนะครับก็คือแม่ทีมนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นอันไหนที่เป็นจุดอ่อนถ้ายอมรับในเรื่องของการชี้แนะต่างๆนะครับมันก็จะทำให้การพัฒนาศักยภาพในการที่จะเข้าไปสู่นะครับการเป็นนักขายมืออาชีพจริงๆเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะครับแต่บางคนมันก็จะมีลักษณะที่เขาเรียกว่าน้ำเต็มแก้วนะครับก็คือมันเต็มจนไม่อยากจะรับอะไรแล้วนะครับถึงเวลาใครเอาอะไรมาเติมเนี่ยมันก็จะทะลักออกหมดมันจะไม่มีการตอบสนองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับ
ค่ะ
ระหว่างแม่ทีมกับลูกทีมนะครับที่มักจะ มีข้อขัดแย้งกันอยู่เสมอว่าเออทำไมต้องมาจ้ำจี้จ้ำไชคุณมีเจตนาที่จะเขาเรียกว่าเป็นระบบ enforcement ก็คือกดดันเพื่อที่จะให้เขาไปทำงานหาเงินให้คุณหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างการผลักดันลูกทีมไปทำงานกับผลักดันให้ลูกทีมไปเรียนรู้อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันอย่างชนิดที่ให้กระจ่างแจ้งนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยคนก็จะมองว่าเออสิ่งที่คุณออกมาผลักดันคุณจะมาสร้างอะไรต่างๆเนี่ยคุณหวังในลักษณะในตัวบุคคลในตัวเขาหรือเปล่านะครับแต่จริงๆหลักการคิดนะครับขายตรงนะครับมาเราเราจะไปมองว่าคนที่อยู่เหนือเรานะครับมากดดันอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งต้องแยกให้ออกนะครับเพราะว่าไอ้ส่วนที่เป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ศักยภาพหรือเป็นผลประโยชน์ของเราโดยตรงเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องไปเสาะแสวงหานะครับไม่ฉะนั้นเราจะบอกว่าเออเราอยากอยู่ที่เฉยอยากจะทำบ้างหรืออยากจะหยุดอะไรต่างๆตรงนี้ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราตัดโอกาสของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นองค์กรองค์กรของขายตรงเนี่ยมันจะมีระบบการเรียนรู้เป็นลำดับขั้นนะครับบางคนอยู่ขั้นที่หนึ่งก็ไปอบรม training ในอีก step หนึ่งนะครับบางคนพัฒนาศักยภาพขึ้นมาระดับหนึ่งเขาก็จะไปอบรม training ในลำดับขั้นที่สูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีกระบวนการมีขั้นตอนในการหลอมในการสร้างคนที่จะก้าวไปสู่เป็นผู้นำนะครับโดยเฉพาะเรื่องผู้นำเดี๋ยวคงจะต้องว่ากันเบรกสองเนื่องจากว่ามันจะมี
ค่ะ
รายละเอียดนะครับเรื่องของเงื่อนไขที่การคนที่จะยืนอยู่ในตำแหน่งผู้นำก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับถึงจะขายเก่งถึงจะ รู้จักเทคนิคการขายอะไรต่างๆแต่บางครั้งการเป็นผู้นำ การจะต้องยืนอยู่บนเวทีที่ สามารถถ่ายทอดนะครับพลังนะครับถ่ายทอดอุดมการณ์แนวความคิดต่างๆเพื่อ
ค่ะ
สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกทีมอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเปิดประเด็นเอาไว้ในช่วงเบรกแรกนะครับว่าคนที่จะมาทำขายตรงนะครับจะต้อง มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างแม่ทีมลูกทีมนะครับแล้วที่สำคัญที่สำคัญนะครับจะต้องไม่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าแม่ปูกับลูกปูนะครับก็คือแม่ทีมก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรแต่ไปชี้นะไปชี้นำในทางผิดๆถูกๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็จูงมือกันลงเหวตายกันทั้งขบวนนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องหามาตรฐานหรือ
ค่ะ
บริษัทนะครับก็จะต้องเป็นนกลไกสำคัญในการที่จะมาดูว่ามาตรฐานที่ ควรจะเป็นนะครับสำหรับการที่จะมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ย คืออะไรนะครับต้องค้นหาตัวตนของแต่แต่ละส่วนให้ได้นะครับไม่ฉะนั้นแล้วถ้าแม่ทีมก็ออกมาเป็นลักษณะแม่ปูนะครับทำอะไรก็ไม่เป็นแล้วก็ สอนลูกทีมก็ไม่เป็นนะครับตรงนี้มันก็เลยเก่งอย่างเดียวก็คือในการที่จะรีคูดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไม่มีวันสำเร็จนะครับอันนี้คือเป็นโจทย์ที่บริษัทขายตรงหลายๆแห่งก็กำลังประสบปัญหากันอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือคุณสมบัติของคนที่จะทำธุรกิจขายตรงค่ะ แล้วก็ความแตกต่างของแม่ค้า แล้วก็นักธุรกิจขายตรงค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด บี พี Progress กระหึ่มก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด ระเบิดงานยักษ์วันแห่งเกียรติยศก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด สมาชิกแห่ร่วมงานกว่า ห้าพัน คน World Venture ผีดิบขายตรง สาวกโวยถูกบีบออกล่าเหยื่อ ยุทธวิธีปั้นเงินแสนล้าน สไตล์ไทยประกันชีวิต สตาร์ซันชายปล่อยทีเด็ดสู้ศึกตลาดเครือข่าย ดึงกฤษเหลืองอลาม ปั้นแบรนด์โลแมนซ์เกิด สามองค์กรยักษ์รวมพลังสร้างแฟรนไชส์ยุคใหม่ เดินหน้าเปิดหลักสูตรติวความรู้รับแข่งขัน เอ อี ซี ขายตรงน้องใหม่อัยราออกตัวแรง หนึ่งปีปูพรมเครือข่ายสีขาวกระหึ่มทั่วภูธร เปิดคัมภีร์ยุทธเสริมสุขยุค สองพันสิบสาม เดินหน้าชิงดำตลาดน้ำทุกด้าน สถิติวัณโรคพุ่งเฉียดแสนราย สาธารณสุขชี้ผู้ป่วยขาดวินัยเชื้อดื้อยา
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในผู้หญิงยุคใหม่
วี วัน ค่ะ
บี วัน ค่ะ บี วัน ค่ะ สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
กระหน่ำซัมเมอร์ บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า จัดโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดตัว ซื้อ หนึ่ง กล่องราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรี หนึ่ง กล่อง หาซื้อได้ตามร้านค้าและศูนย์จำหน่ายทั่วประเทศ หรือโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด